มีแต่คนบอกว่าอยากได้ทรงนี้อยากได้ทรงนี้อ่ะ
รอดูสักสามเดือนอะเดี๋ยวมันจะเรียวกว่านี้อีก อันนี้ยังเรียวไม่สุดนะ ของไอเพิ่งตัดใหม่ อันนี้คือสองสัปดาห์
แต่อันนี้ก็เรียวมากนะพูดถึง
ใช่เดี๋ยวมันเรียวกว่านี้อีก มันจะชัดอะขึ้นเป็นสันตอนมารัดแกนอะของไอไม่ต้องรอถึงสามเดือน เดือนนึงน่าจะรัดแกนละ
อืม
ถ้าความบวมระดับนี้นะ ห้ามนอนตะแคง แล้วก็การออกกำลังกายต่างๆ ที่มันมีแรงกระแทกไม่ว่าเป็นแนวดิ่งหรือแรงเหวี่ยง ใส่แว่นไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค อย่าเพิ่งให้มีอะไรมาหนีบแถวๆนี้ ปกติก็ไม่เกินเดือนอ่ะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็เริ่มใช้ชีวิตปกติได้ เดี๋ยวเดือนหนึ่งตรงนี้มันก็จะแน่น ดูแนวกระดูกอะไรต่างๆ ตอนนี้ตรงดีหมดนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงๆก็ของน้องเรื่องของเรื่องแผลจริงก็ดีหมดอะรอให้มันเป็นไปตามระยะเวลา แล้วก็ระหว่างจากนี้ไปถึงหนึ่งเดือน ขอให้ประคบประหงมให้ดี <laughs> อย่าเกิดอุบัติเหตุก่อน อืม เนี่ยตัดใหม่แล้วใครไปออกงานคนไม่รู้เลยว่าทำจมูกบางที
สวยอ่ะ
ปลายจมูกมันจะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยตอนช่วงกระดูกติดนะ แค่ช่วงกระดูกติดเดี๋ยวหลังหนึ่งเดือนก็หายแล้ว
ค่ะ มันแดงๆ
ใช่ใช่อันนี้มันแดงจากกระดูกหูมันกำลังเทคกราฟกำลังติด
มีแต่คนบอกว่าอยากได้ทรงนี้อยากได้ทรงนี้อ่ะ
รอดูสักสามเดือนอ่ะ
คือไม่เหมือนแบบสิบวันอะ
ปากยังยุบนี่ยังยังยุบบวมไม่เต็มที่เลย
ออกงานตอนปลายเดือนทันไหม
จะทันตอนนี้คิดว่าทันไหมได้
ทัน <laughs> ทันยังไงก็ทันสวัสดีค่ะไอซี่ค่ะ
มันยุบไวขนาดนี้ยังไงก็
วันนี้นะคะมาตัดไหมนะคะ จมูกครบ สิบ วันแล้วค่ะทุกคน จากที่เห็นนะคะ จมูกเริ่มเรียวแล้ว จริงๆบวมน้อยมากแค่แบบ สองสาม วัน แล้วก็ความช้ำคือไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าพี่หมอเนี่ยก็คือมือเบามาก จากที่ทำไปนี่นะคะ ทุกคนคือชอบมากประทับใจแบบมีแต่เพื่อนทัก แล้วก็หน้าเปลี่ยนแบบหวานขึ้นเยอะมากๆ หน้าตรงตอนนี้โหงวเฮ้งดีขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ชอบมากๆเห็นแล้ว <laughs> แม่บอกว่า
คนที่บ้านเห็นยัง มีทักไหม
โอ้โห ลูกสาวคือเหมือนลูกครึ่งเลย หน้าฝรั่งเลย หวานฉ่ำชอบมาก เพื่อนก็บอกว่าแบบสวยอยากทำบ้าง ทรงนี้เป็นทรงที่แบบหลายๆคนอยากได้ มีแต่คนเข้ามาถามว่าแบบเฮ้ยทำจมูกที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วแบบขนาดยังมีความบวมอยู่เล็กน้อยนะคะ เพื่อนยังแบบเออเห็นทรงชัดเลยอ่ะ มันสวยอ่ะ
รู้ไหมว่าใน TikTok นี่แตกแตนเลยนะตอนนี้
พอเห็นอยู่บ้างค่ะ กี่วิวแล้วคะ
เจ็ดหมื่นแล้ว
เจ็ดหมื่นวิว จะถึงแสนไหม ต้องถึงนะคะ จมูกสวยขนาดนี้ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าคือมันเป็นเล็บทรงจมูกที่แบบสาวๆหลายคนอยากได้นะคะ แล้วคุณหมอเบสก็คือทำให้ได้จริงๆที่ Eastclinic เท่านั้น จมูกนี้คือถ้าถามราคาแล้วบอกเป็นแสนใครๆก็เชื่อนะคะ ดูความแบบความเรียวความพุ่งความละมุนนี้ slope แบบ ถูกต้องมากทุกคน
เป็นทรงที่อยากได้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทรงนี้เลยแบบถูกต้อง
หนึ่งถึงสิบวันนี้ทำไงให้มันไม่บวมไม่ช้ำเลย
หนูก็กินน้ำใบบัวบกน้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประคบบ่อยๆหลังจากผ่าตัดเสร็จให้รีบประคบไว้เลยประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็ทำ activity อะไรปกติแค่อย่าให้แบบจมูกไปกระแทกชนกับอะไรเฉยๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าการเดินเยอะๆก็ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี ไม่รู้คิดไปเองว่านะ แต่ว่ายุบบวมไวมากๆ
ก็อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ทำมาเลยสิบวันใช่ไหม
ใช่ สิบวันรอดูหนึ่งเดือนสามเดือนคือมันจะเป๊ะกว่านี้อีก อันนี้แค่สิบวันนี่ถือว่าเป๊ะแล้วนะคะ ตอนแรกแบบหน้าเหมือนพิกเลตยังแบบตุยๆอยู่ แต่แค่ สองสาม วันก็หายแล้ว
ตอนแรกกังวลใช่ไหมว่าจะหายทันไปงานไหมใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าหนูอะมีงานปลายเดือนค่ะ แล้วแบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่สิบหกวันเองจะถึงงานอะไรเงี้ย กลัวมันจะแบบบวมช้ำอะไรเงี้ย แต่คือความช้ำไม่มีเลย ความบวมน้อยมาก สามวันหาย เป็นไปได้ เป็นไปแล้ว และอันนี้คือจมูกสิบวันจริงไหมจ๊ะ
อันนี้ก็คือผลลัพธ์สิบวันเลยใช่ไหม
สิบวันค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอดูโชว์ portrait เลยนะ
ยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ ตอน follow up หนึ่ง เดือนว่าจมูกจะรัดแกนแล้วก็สวยเข้าที่มากกว่านี้ขนาดไหน ยังไงก็ฝากน้องไอด้วยนะคะ ติดตามผลงานได้ใน ไอ จี ไอ แซด ไอ แซด เอ็กซ์ วาย ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล้างกล้องหน่อย